พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณมาร์กาเร็ต มาติน ออสเตรเลียน แคปิตอล เทริทอรี ออสเตรเลีย ในหัวข้อเรื่องบทเพลงแห่งการสรรเสริญ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อย ข้อสอง จงปรนนิบัติพระเจ้าด้วยความยินดี จงเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการร้องเพลง คุณมาร์กาเร็ต มาตินเป็นพยานว่า
เมื่อเร็วๆนี้ ขณะที่ดิฉันยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ดิฉันได้ยินเสียงร้องเพลงที่ไพเราะของนกกางเขนออสเตรเลีย เมื่อมองไปรอบๆ ดิฉันก็เห็นนกเกาะอยู่บนหลังคาบ้านใกล้ป้ายรถเมล์ จะงอยปากที่ยกชูขึ้นฟ้า และหัวที่เอนเงยขึ้น มันกำลังทำให้บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยเสียงเพลงที่อัศจรรย์ ปล่อยใจอย่างมีความสุข สรรเสริญพระผู้สร้างของมันด้วยทั้งหมดที่มีอย่างเต็มที่ มันเป็นแบบอย่างสำหรับดิฉัน ในวิธีการที่เราควรสรรเสริญพระเจ้า ดิฉันอยากจะปลดปล่อยการสรรเสริญพระเจ้าของดิฉันได้อย่างเป็นอิสระ เป็นธรรมชาติเหมือนกับนกกางเขน สำหรับดิฉัน การเล่นดนตรีและการร้องเพลงนมัสการ เป็นวิธีหนึ่งที่นำสู่การสรรเสริญพระเจ้า ดนตรีสามารถยกชูจิตวิญญาณได้อย่างมีพลัง และเนื้อร้องของเพลงนมัสการ เตือนดิฉันถึงความสัตย์ซื่อและความรักของพระเจ้า เป็นพระคุณที่ประทานให้กับเราผ่านมาทางพระเยซูคริสต์ การสรรเสริญพระเจ้าด้วยดนตรีช่วยยกระดับจิตวิญญาณของดิฉัน และทำให้ระลึกถึงพระพรของพระเจ้า ดิฉันปล่อยออกมาด้วยหัวใจที่ขอบพระคุณ ซึ่งสามารถทำให้สดใสได้ แม้ในวันที่หม่นหมองที่สุด ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าอย่างเป็นอิสระ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนักร้อง ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับของประทานด้านดนตรีและบทเพลง ข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญในความดี ความรัก และความห่วงใยที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายไม่หยุดที่จะสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ